สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนซีทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ช่องตะวันนันสาเราพาทุกคนทุกท่านมาอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ
กราบ นมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
ใน
แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมงานบุญณที่นี้ค่ะ
งานแต่ง ผ้าชุดไทยผ้าไหม ตักบาตรพระกับช้าง
สำหรับในวันนี้นะคะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ค่ะก็จะมีการมอบเกียรติบัตรนะคะ
ในวันที่ 1 พฤษภาคม
แต่งกายผ้าไทยโดดเด่นค่ะ
2567นะคะ
ประจำเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม 2500 นะคะ ซึ่งเราได้ดำเนินโครงการถนนสายช้างประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2500 ยกระดับผ้าไทยสู่สากลค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ มีการมอบผ้าไทยด้วยนะคะ
นับเป็นส่วนหนึ่งใน
รางวัลเกียรติยศผ้าไทยนะคะ ภายใน 3 เดือนในรอบนี้นะคะ วันนี้ก็ งานนุ่งผ้าไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างก็จะมีพิธีมอบผ้าไทยโดดเด่นนะคะ ประจำเดือนนะคะ ในวันนี้ด้วยนะคะ โดยท่านวสันต์ชิงชนะนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ มอบให้นะคะ ที่กลุ่มมอบผ้าไทยนะคะ ได้รับรางวัลผ้าไทยโดดเด่นประจำเดือนนะคะ
ทุกรูปนะคะ เรียนท่านวสันต์ชิงชนะค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ แล้วก็สวัสดีนะคะ ท่านหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ ทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมใส่บาตรในตอนเช้าวันนี้ทุกท่านเลยนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ จะมีพิธีการมอบเกียรติบัตรผู้แต่งกายผ้าไทยโดดเด่นประจำเดือนมีนาคม ถึงเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะ ซึ่งจากการที่กระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ได้มีการขับเคลื่อนนะคะ นโยบายส่งเสริมการใช้ผ้าไทยผ้าพื้นถิ่น แล้วก็ยกระดับผ้าไทยสู่สากลค่ะสำนักงานวัฒนธรรมของเรานะคะ ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในส่วนของซอฟต์พาวเวอร์นะคะ จึงได้มีการสนับสนุนแล้วก็มอบเกียรติบัตรให้แก่หน่วยงานส่วนราชการนะคะ สถานศึกษาภาคเอกชนเด็กแล้วก็เยาวชนนะคะ แล้วก็ประชาชนด้วยนะคะ ที่แต่งกายด้วยผ้าไทยโดดเด่นค่ะ โดยเราก็ได้มีการคัดเลือกนะคะ ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรนะคะ จากทุกเช้านะคะ ในวันเสาร์ณที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ เพื่อที่จะเป็นการเชิดชูอัตลักษณ์แล้วก็คุณค่าของผ้าไทยให้เกิดกระแสความนิยมขึ้นค่ะ และในวันนี้นะคะ มีผู้เข้ารับเกียรติบัตรทั้งสิ้นจำนวน 12 ท่านด้วยกันนะคะ ในลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญท่านวสันต์ชิงชนะค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เป็นประธานมอบเกียรติบัตรให้กับผู้เข้ารับเกียรติบัตรในวันนี้ค่ะ และขอเรียนเชิญค่ะ ท่านผู้อำนวยการกลุ่มกิจการพิเศษนะคะ กล่าวรายงานค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระครูปริยัติกิจธรรมรงค์ รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เจ้าวาดวัดกลางสุรินทร์ เรียนท่านวสันต์ชิงชนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ที่เคารพอย่างสูง ในนามคณะ ผู้จัดกิจกรรมขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานมอบเกียรติบัตรในวันนี้ ก็ผมขอนำเรียนรายละเอียดเกี่ยวกับการมอบเกียรติบัตร ผู้แต่งกายผ้าไทยโดดเด่น ตามโครงการถนนสายวัฒนธรรมแต่งผ้าไทยใส่บาตรกับช้าง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยได้ดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ถึง 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 ดังนี้ กระทรวงวัฒนธรรม ได้ขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมการใช้ผ้าไทยผ้าพื้นถิ่น และยกระดับผ้าไทยสู่สากล ซึ่งผ้าไทยและก็การออกแบบแฟชั่น นับเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพของไทย 5F ภายใต้แนวคิดวัฒนธรรมทำดีทำงานทำเงิน โดยมิติทางวัฒนธรรม ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ สามารถสร้างงานสร้างรายได้แก่ชุมชนและประเทศชาติ เพิ่มขีดความสามารถผลักดันให้ซอฟต์พาวเวอร์ ความเป็นไทยโดดเด่นในเวทีโลก สำหรับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของซอฟต์พาวเวอร์ จึงส่งเสริมสนับสนุน มอบเกียรติบัตรแก่หน่วยงานราชการสถานศึกษาภาคเอกชนเด็กเยาวชนและประชาชนที่แต่งกายผ้าไทยโดดเด่น โดยได้คัดเลือกจากผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม ทำบุญตักบาตรกับช้าง ทุกเช้าวันเสาร์ณที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ เพื่อเชิดชู
นายไพศักดิ์ นางโสภาพันธ์เจือจาน พงษ์เนตรพระ
อันนี้สำนักงานสหกรณ์สุรินทร์นะคะ ก็รับรางวัลชุดผ้าไทยโดดเด่นประจำเดือนมีนาคมและก็
และสำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
พฤษภาคมนะคะ อันนี้สำนักงานเกษตร จังหวัดสุรินทร์
ค่ะขอขอบพระคุณค่ะท่านวสันต์
เสร็จแล้วก็จะเป็นพิธีฝ่ายสงฆ์นะคะ
โอกาสนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับเรียนเชิญทุกท่านได้ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิสปริวรานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสปริวรานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆารตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
โอกาสนี้ขอความเมตตาหลวงพ่อพระครูปริยัติกิจธรรมรงค์ผู้เป็นประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาขอนิมนต์ครับ
ขอเจริญพรท่าน รองผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์ท่านวสันต์จินชนะ ท่านอำเภอท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการญาติโยมบาสกบาสิกา ทุกท่าน วันนี้มีอยู่สองคำแค่นั้นแหละ คำแรกก็คือ ผู้ดู ออกหมายความว่าอาหารการเป็นอยู่ ถ้ามันสะอาดมันปลอดมลพิษปลอดสารพิษ เองก็ ดูกายของเรา ถ้าเราดูตลอดรอดฝั่งเราจะเห็นว่า บางอย่างเราก็คนอื่นเหมาะกับเรา สิ่งไหนที่เหมาะทำให้สามารถ มีชีวิตที่แข็งแรงมีชีวิตที่ยืนยาวได้อันนั้นก็ใช้ไป อันนี้ก็เรียกดูกาย สิ่งที่สำคัญก็คือดูใจ
ค่ะก็ทุกๆเช้าวันเสาร์
ถ้าเราได้ดูเรื่อยๆเราจะเห็นว่า
ก็จะมีการทำบุญตักบาตรพระ
มีสิ่งที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้างคละเคล้ากันไป
นุ่งชุดไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างหน้าลานที่ว่าการอำเภอ
สิ่งที่
ของพ่อปู่ร.5นะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคน
อยากจะฝากอันนี้ก็คือดูใจเราหน่อย
แอดมินก็มาเก็บ
เพราะว่า ปัจจุบันกระแส
บรรยากาศทุกๆวันเสาร์ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะคะ
สังคม มันมีทั้งมุมบวกมุมลบของชีวิตค่อนข้างจะมาก ไม่เจือด้วยความชอบหรือไม่ชอบ ถ้ามันเจือด้วยความชอบส่วนใหญ่แล้วเราจะขยายผลออกไป หรือมันเจือด้วยความไม่ชอบมันก็ขยายผลในทางที่มันเป็นลบแก่ชีวิตเราเช่นเดียวกันดังนั้นก็ หัดดูกายดูใจเราเรียนรู้กับมันอยู่บ่อยๆเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่า ในหลักทางพุทธศาสนามันมี หน้าที่อยู่สองส่วนส่วนแรกก็คือศึกษาเรียนรู้ ส่วนที่สองคือประพฤติกายทั้งใจของเรายังถูกต้องแล้วเราก็จะจัดวางชีวิตเราอยู่เย็นเป็นสุขได้ อย่างน้อยก็ไม่ทุกข์กับสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์อะไรทุกข์ทางกายมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะยังไงแก่ชราไปทุกวันทุกวันมันก็ทุกข์อยู่แล้วแหละ เมื่อยมัน <laughs> เห็นว่าประชุมทั้งวันทุกข์ก็คือตัวเรานี่แหละดังนั้นก็เป็นการบ้านอยู่สองข้อเดี๋ยววันเสาร์ต่อไปจะมาสอบ พอวันเสาร์ถัดไปไม่มีใครมาเลยก็สอบทำข้อสอบไม่ได้ <laughs> ประมาณนี้ เลี่ยงหลบสอบไป ผู้ดูผู้รู้ลองไปใคร่ครวญลองพิจารณาดูว่างๆฮะเราไหนว่างๆก่อนจะหลับจะนอนก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีตอนเช้าเนี่ยตอนเช้า พอตื่นเช้ามา เพราะธรรมชาติของร่างกายเราเราจะรู้เลยเวลามันถึงเวลาตื่นก็ตื่นนะทุกท่านที่มาร่วมทำบุญ ทุกวันเสาร์ก็ขอต้นทุนให้บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงขอให้ทุกท่านและครอบครัว ประสบความสำเร็จกันทั่วหน้า ก็เอารางวัลที่หนึ่งไปกันแล้วกันเนาะ โหรับกันทุกคนแล้วจะให้ไข่วันนี้ เทวดาก็งงๆกันก็หมดแล้ว เอาใครได้ไปก็คนนั้นรับไปก็แล้วกัน โอ้โห
นู่น
สงสัยจะได้แรง รับพรว่า ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อุจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสเปปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโส ยถา วิวาจันตุสัมภโรโควิลังภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัมภเทว สัมภบุญธานุภาเวงกานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเต
โอกาสนี้เรียน
ก็เริ่มใส่บาตรแล้วต่อไปก็
ขณะนี้ประธานสงฆ์
น้อง ถวายดอกไม้นะคะให้แก่พระสงฆ์นะคะ
ได้รับ พระครูปริยัติกิจธำรงรองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เจ้าอาวาสวัดกลางสุรินทร์ได้สามเณรนะคะทั้งสองวัดคือวัดกลางสุรินทร์
ก็รับบิณฑบาตแล้วนะคะ
ท่านวสันต์ชิงชนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธี พร้อมด้วยคุณแม่อุบลรัตน์ชิงในวันนี้ร่วม
ทุกๆเช้าวันเสาร์
อนุโมทนาบุญด้วยการใส่บาตรโดยพร้อมเพรียงกัน
หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ก็จะมีการนุ่งผ้าไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างนะคะ
พี่ช้างทั้งสองเชือกนะคะ ก็ร่วมในการใส่บาตรในครั้งนี้ทุกๆเช้าของวันเสาร์
ก็กิจกรรมทุกๆวันเสาร์ของ
ภายใต้โครงการของจังหวัดสุรินทร์โครงการดีๆ
จังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ
ที่ท่านผู้ว่าจังหวัดสุรินทร์
โดยสำนักกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ
ได้สืบสานต่อยอด ต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนานโครงการที่ว่าพาแตู่งผ้าไทยใส่บาตรกับช้างทุกวันเสาร์
ก็ท่าน พระคร ปริยัติกิจธรรมรงค์นะคะรองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์นะคะประธานฝ่ายสงฆ์ร่วม
ของจังหวัดสุรินทร์ ที่ช่วยกันอนุรักษ์
ใส่บาตรในเช้าวันนี้นะคะ
ศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดให้อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
กิจกรรมนุ่งผ้าไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างของทางจังหวัดสุรินทร์
ท่าน สมชัยบูรณะในอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ของเรานะคะร่วมด้วย
ได้ มอบหมายภารกิจให้
หน่วยงานข้าราชการพ่อค้าประชาชนนะคะร่วมกัน
ทาง เจ้าหน้าที่ ปกครองจังหวัด
ทำบุญตักบาตรทุกเช้าวันเสาร์
นะคะ จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ปกครอง
ก็
ของอำเภอเมืองสุรินทร์ที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกัน
เป็นกิจกรรมที่สวยงามนะคะ
ในการ
ของทางจังหวัดสุรินทร์ที่จะ
ถ่ายบาตรนะคะถ่ายเทอาหาร
ดำรงไว้
แล้วก็นำส่งภัตตาหารแก่วัดต่างๆนะคะตลอดจนดูพื้นที่ให้เรา
ยาวนานนะคะ ก็ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ดูแลความเรียบร้อยต่างๆ
หน่วยงานข้าราชการพ่อค้าประชาชนนะคะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเช่นเดียวกันนะคะ
ก็ ร่วมกัน ที่หน้าลานอำเภอ เมืองสุรินทร์นะคะ
ขอบคุณสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์ภายใต้การนำของท่านประสิทธิ์ของเมชัย
วันนี้ช่องตะวันอาสาเราก็มาเก็บ
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์มอบหมายภารกิจให้น้องๆ
บรรยากาศการทำบุญตักบาตรนุ่งผ้าไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้าง
ทีมงานของสำนักงาน มาร่วมด้วยช่วยกันทุกวันเสาร์นะคะ
นะคะ
หากมี สิ่งหนึ่งสิ่งใดทุกๆครั้งนะคะประชาสัมพันธ์จะเป็นนำ
กิจกรรมทุกๆวันเสาร์ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะคะเราก็หวังว่า
ให้ท่านได้ช่วยแนะนำกับทีมงานของเราพร้อมยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
กิจกรรมดีงามก็คงจะ ได้ รับบุญกุศลให้กับมอบส่งบุญ
และสุดท้ายนี้ นะคะ
กุศลให้กับทุกคนทุกท่านในวันนี้นะคะคนที่มาชมคลิปเรานะคะ
ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง กับทุกๆท่านทุกๆหน่วยงานนะคะที่ไม่ได้เอ่ยนามมาก็ตาม
ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมของมาปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการอายุวนะสุขภละปฏิทานธนสารสมบัติ
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะร่วมด้วยช่วยกัน ในกิจกรรมนี้ ก็ขอยุติประชาสัมพันธ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยเฮงกันทุกคนนะคะสำหรับเพื่อนที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด
สวัสดีค่ะ
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันอาสาได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ